ด้วยการใช้ชีวิตแบบนี้ครับทำให้ตัวเองอ่ะน้ำหนักเพิ่มขึ้น แต่ว่าหลายๆคนนะครับบอกว่าผมอ่ะน้ำหนักอ้วนขึ้นอ่ะมันดูน่ารัก
โอ้โห
นะครับเหมือนโดเรมอนนะครับ ซึ่งเรารู้สึกว่าดีใจไง
แรง แรง
แต่
แรงมาก
พอเรานะครับเริ่มน้ำหนักมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ โดยที่เราอ่ะไม่รู้ตัว จนในที่สุดสิ่งที่ฟ้องเราอ่ะครับก็คือเสื้อผ้านะครับที่เคยใส่ไซส์ L ก็ต้องเป็น เอ็กซ์ แอล นะครับจาก เอ็กซ์ แอล นะครับก็ต้องเป็นมากกว่า เอ็กซ์ แอล ซึ่งเรารู้สึกว่าตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องแบบ
สมมติว่าคนแม่เอ็กซ์ แอล
ทบทวนตัวเองนะครับว่าเราอะเริ่มมีน้ำหนักอ้วนจริงๆแล้ว แต่สิ่งที่โหดร้ายที่สุดนะครับก็คือทุกๆปีนะครับผมจะตรวจร่างกายประจำปี และพบว่าน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นนะครับทำให้ผมนะครับมีผลวิเคราะห์การตรวจร่างกายเนี่ยซึ่งน่ากลัวนะครับก็คือมีระดับทั้งไขมันนะครับคอเลสเตอรอลที่สูงขึ้น จนเกือบจะเข้าสู่ระดับเกินปกติแล้วอะนะครับนั้นเมื่อผมเห็นผลลัพธ์เมื่อเห็นผลผลวิเคราะห์ของทางแพทย์นะครับ
น่าจะเกิดงานเลย
ผมรู้สึกว่าสิ่งที่ทำให้ผมแบบน่ากลัวสุดคือพ่อผมนะครับ ตอนที่พ่อผมนะครับอายุประมาณสักเมื่อประมาณห้าสิบนะครับเขาเนี่ยน้ำหนักตัวเกือบร้อยปัจจุบันนะครับเส้นเลือดในสมองตีบอะแล้วเป็นอัมพฤกษ์อะผมรู้ผมรู้ทันทีเลยว่าถ้าผมนะครับยังไงก็ยังไงยังไงอะในใจผมจะไม่เป็นแบบนั้นนะครับ ผมเลยตัดสินใจนะครับว่าผมต้องหาวิธีลดน้ำหนักนะครับอย่างยั่งยืนนะครับ โดยที่มีอยู่วันหนึ่งนะครับพี่พลได้โปรโมทคอร์สชื่อว่า สี่สิบห้า วันในการจัดการน้ำหนักลดน้ำหนักนะครับ ผมเลยตัดสินใจเข้าคอร์สนั้นเลยนะครับ โดยที่ในการตัดสินใจเข้าคอร์สนั้นนะครับ ผมรู้เลยว่าสิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจชัดเจนที่สุดก็คือ ผมต้องลดน้ำหนักให้ได้อย่างน้อยนะครับ สิบ กิโลนะครับใน สี่สิบห้า วันให้ได้นะครับ ในคอร์สวันนั้นนะครับก็คือสิ่งแรกที่คุณหมอที่ผมได้เรียนรู้จากคุณหมอคนนี้ก็คือการตั้งเป้าหมายในใจนะครับ การตั้งเป้าหมายในใจเนี่ยมันคือแรงผลักดันนะครับ แต่สิ่งสำคัญไม่ยิ่งหย่อนกว่ามันในการที่จะตั้งเป้าหมายตั้งดำเนินการตามเป้าหมายได้ก็คือวินัยนะครับ แล้วก็การที่เราต้องทบทวนด้วยตัวเองของเราเพื่อไปสู่เป้าหมายนั้นนะครับ ผมเลยนะครับเปลี่ยนแปลงนะครับ ปรับปรุงนะครับ จากเดิมนะครับไม่เคยคิดเชื่อนะครับ ไม่เคยคิดใช้ในของอาหารเสริมนะครับ ในกลุ่มลดน้ำหนักของ Vital Star นะครับนะครับ ผมเปลี่ยนแปลงโดยการที่ผมซื้อนะครับผลิตภัณฑ์ Vital Star ยกเซตตั้งแต่วันแรกเลยนะครับ ซึ่งเป็นจังหวะและโอกาสดีมากที่คุณหมอมีเขาเรียกเปิดโอกาสในการให้ผมได้ใช้ แล้วผมเชื่อว่าคนทุกคนได้ใช้ด้วยกันก็คือช่วงของโปรโมชั่นนะครับ ผมบอกเลยครับโปรโมชั่นเนี่ยเป็นสิ่งที่แบบสุดยอดมากทำให้ผมตัดสินใจง่ายขึ้นเร็วขึ้น แล้วผมก็กินอย่างด้วยความตั้งใจนะครับ ความเป็นระเบียบวินัยนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือคุณหมอบอกเลยว่าหนึ่งเราต้องห้ามอดอาหาร ในใจผมจะคิดทุกข้อนะครับว่าผมต้องไม่อดอาหาร แต่สิ่งสำคัญก็คือผมมันต้องหลีกเลี่ยงแป้งน้ำตาล แล้วกินผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะครับ อย่างเอ่ออย่างเรียกจริงจังนะครับ โดยที่การกินอาหารเสริมของผมเนี่ยเราอ่ะกินเพื่อความสุขครับ เรากินเพื่อหาผลลัพธ์ครับ เรากินด้วยความตั้งใจนะครับ แล้วผมกินอาหารเสริมต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ดูแลสุขภาพออกกำลังกายนะครับ จัดเวลานะครับเข้ามาออกกำลังกายอย่างเต็มที่นะครับ อย่างน้อยเนี่ยให้ได้วันละสิบห้านาทีนะครับ สี่สิบห้าวันผ่านไปวันผมโกหกนะครับในที่สุดแล้วนะครับผลลัพธ์นะครับที่ผมชั่งเมื่อวานผมไม่เคยเชื่อเลยครับว่าตัวเองเนี่ยจะน้ำหนักลดได้เกือบสิบกิโลกรัมนะครับจากเอวนะครับประมาณเอ่อประมาณ สามสิบแปดจุดห้า เหลือเพียง สามสิบหกอ่ะแล้วตอนนี้มันจะเหลือ สามสิบห้าจุดห้า อยู่แล้วอ่ะนะครับแล้วผมบอกก็เจนว่าด้วยผลิตภัณฑ์ที่ผมได้ใช้อย่างนี้นะครับทำให้ผมรู้สึกว่าผมน่ะมีพลังแห่งการบอกต่อผมเดินไปที่ไหนนะครับเดินไปหาเพื่อนเดินไปที่ทำงานนะครับเดินไปหาทุกคนรอบด้านทุกคนถามผมอ่ะคุณพิชัยทานอะไรอ่ะคุณพิชัยทำไมดูบุคลิกดีขึ้นคุณพิชัยทำไมดูหนุ่มขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ผมได้และที่สำคัญคือผมมาสามารถเปิดโอกาสทางธุรกิจให้เขาโดยที่ใช้ตัวผมเองนะครับโดยใช้ความรู้สึกนะครับโดยใช้หัวใจของผมนะบอกต่อกับผู้คนผู้คนนะครับและทำให้ผมนะครับผมเชื่อเต็มที่ว่าไม่ใช่แค่ผมคนเดียวนะครับที่สามารถใช้ผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักได้อย่างเห็นผลลัพธ์อย่างชัดเจนแบบนี้ผมเชื่อว่าทุกๆท่านนะครับถ้าใช้สินค้าด้วยความตั้งใจมีระเบียบวินัยแล้วก็มีเป้าหมายชัดเจนมันไม่ใช่แค่เป็นตัวเองเป็นผลิตผลของผลิตภัณฑ์นะครับแต่หมายถึงโอกาสที่เราจะเปิดต่อส่งต่อผู้คนให้ทุกคนน่ะได้สุขภาพที่แข็งแรงนะครับมีความสุขนะครับแล้วก็ทุกคนเนี่ยโอกาสที่จะมีรายได้เพิ่มรายได้เพิ่มรายได้เพิ่มนะครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดนะครับสิ่งที่กลับมาให้ผมมันไม่ใช่แค่นั้นครับมีคำมันคือคำขอบคุณนะครับแล้วก็ความสุขอย่างแท้จริงแล้วผมเชื่อได้เลยเต็มที่นะว่าด้วยผลิตภัณฑ์ของชุดลดน้ำหนักนะครับจะทำให้ผมนะครับลดน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะครับภายในอีก สี่สิบห้า วันต่อมาให้ได้อีกสิบกิโลนะครับเป้าหมายลดน้ำหนักในอนาคตก็คือน้ำหนักผมจะต้องเหลือหกสิบห้ากิโลและผมบอกเลยครับ แล้วผมน้ำหนักแล้วผมจะไม่กลับมาน้ำหนักอ้วนอีกนะครับเราก็จะเป็นคนที่บุคลิกดีสุขภาพดี ในระยะยาวและแบบยั่งยืนด้วยครับด้วยผลิตภัณฑ์ของไวท์เทาซาครับ ขอบคุณมากครับ
แล้วสุดท้ายเลยครับ